โอ้โอเคครับ นี่เป็นรหัสศูนย์สามครับ ศูนย์สามของมนต์ดำครับ อู้คารมดีครับนกตัวนี้ ถือว่าสุดยอดครับคารมนะแต่ว่าเป็นนกเสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่แต่เสียงโบมวนครับแต่ว่าคารมดีครับ เล่นแบบ เล่นคารมเล่นแบบ เรียกว่าลูกผสมไหมครับคัดนุ้นดีครับนกตัวนี้ เสียงออกทึมๆจักหน่อย เป็นสองกุ๊กหอยครับ อ่านี่ผมได้ยินเสียงขันอยู่ในบ้านหลังนี้ครับ บินออกมาจับนี่ครับนี่ จับสายไฟอยู่ข้างบนนี่ ขัดหนุนเร็วครับนกตัวนี้โอ้ ตอนแรกผมนึกว่าลูกผสมหมดแล้วครับ หรือว่าลูกผสมเขาเจ้าหลุดหรือเปล่าก็บ่แน่ใจครับ เนี่ยครับเบิงเบิงเบิงสอยข้อครับ สุดยอดครับเนี่ยเขาล่มดีจัดเลยครับเนี่ย เขาล่มดีคัดนุ้นเร็วสอยข้อดีครับเนี่ย สอยข้อนกเขาล่มชัดๆเลยแบบนี้ครับ แข้งขาแบบแข้งขาน้อยครับเนี่ย น้อยๆเงี้ยวๆแข้งขา โอ้นี่เป็นรหัสศูนย์สามครับ โอ้ยสอยข้อนี่แหละครับนกคารม เนี่ยสอยข้อเป็นแบบเส้นขนแมวก็มีครับนี่ โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับมนต์ดำครับนี่เป็นแต้มที่สามครับมือนี้ มือนี้ออกมา ถือว่ามาเลาะเต็มที่แล้วครับ ถือว่าเอาเอาเฉพาะมนต์ดำออกมาล่องเบิ้งครับมือนี้สิได้จักแต้ม เล่นได้เต็มที่บ่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ